ตาพร่า ตาล้า ตามัว มองเห็นไม่ชัดจากการใช้สายตาจ้องจอนานๆ ใครกำลังมีปัญหานี้อยู่บ้างคะ วันนี้เภสัชมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมาแนะนำให้นะคะ ก็คือเจ้าตัวลูทีนซีแซนทีนวิตามินเอของไบโอเธนทิคตัวนี้ค่ะ ส่วนประกอบหลักของเขาก็จะเป็นตัวลูทีนซีแซนทีนซึ่งเป็นสารช่วยบำรุงสายตาที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้นะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือจะช่วยบำรุงสายตานะคะ ลดอาการตาล้าตาพร่ามัว แถมยังป้องกันการเสื่อมของวุ้นตาแล้วก็จอประสาทตาได้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เขายังใส่ตัววิตามินเอเข้ามาเพื่อช่วยในเรื่องของอาการตาแห้งอีกด้วยนะคะ
หนึ่ง แคปซูลจะประกอบไปด้วยวิตามิน เอ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไอ ยู ลูทีน แปด มิลลิกรัม แล้วก็ซีแซนทีน สอง มิลลิกรัมค่ะ แนะนำทานต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลนะคะ
ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าจะดูในแอปฟ้าหรือแอปส้มก็ได้ หรือว่าใครสะดวกใน TikTok Shop ก็มีนะคะ กัดปักตะกร้าไว้ให้แล้ว ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยเพิ่มเติมให้ทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวกันมาตอบให้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ